จีนเตรียมออกเงินดิจิทัลมาสู้กับเงินดอลลาร์ จีนกลับลำเตรียมออกเงินดิจิทัลแบบใหม่ที่เรียกว่า stablecoin มาสู้กับเงินดอลลาร์สหรัฐโดยเฉพาะ โดยเจ้า stablecoin นี้จะผูกกับเงินหยวนโดยตรง แปลว่า 1 เหรียญเท่ากับ 1 หยวน เป้าหมายหลักคือผลักดันให้ทั่วโลกใช้เงินหยวนมากขึ้น ลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ ที่เรียกว่ากลับลำ เพราะที่ผ่านมาจีนแบนเงินคริปโตมาตลอด เพราะรัฐควบคุมไม่ได้ เงินไหลออกนอกประเทศง่าย และค่าเงินผันผวนแรงมาก เรียกได้ว่าขึ้นสุดลงสุดกันเลยใช่ไหมคะ อีกอย่างคือขุดทีค่าไฟพุ่งทะลุเพดานไปเลยค่ะ แต่ stablecoin อันใหม่นี้จะถูกควบคุมโดยรัฐทำให้ค่าเงินคงที่ปลอดภัยกว่าเยอะเลยค่ะ และไม่ต้องขุดให้เปลืองค่าไฟด้วย การทดลองใช้จะเริ่มที่ฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจและการเงินของจีน และถ้าโครงการนี้สำเร็จเงินหยวนในรูปแบบดิจิทัลนี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำคัญในการค้าขายระดับโลกอย่างที่จีนพยายามมาตลอดค่ะ อย่าดูถูกพี่จีนนะคะ พี่เขาแทรกซึมเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่ะตอนนี้